สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มามุกดาหารพี่น้องครับ กำลังสิเดินทางไปฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยครับ เดินทางมาประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มพี่น้อง กำลังฮอดประมาณ 6 โมงเช้าพี่น้องครับ
โอ้ ลีโอ
ว่าสิข้ามได้พี่น้องครับ บ่ได้เฮ็ดบัตรมาพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่าต้องนอนอีกคืนหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็เลยว่ามาแวะกินข้าวข้างทางพี่น้องครับ นะครับ นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศว่าสิได้กลับบ้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้กลับ ต้องได้นอนอีกคืนหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่ได้เฮ็ดพาสปอร์ตรถมาครับ
พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ยนะครับ
ก็เตือนพี่น้องหน่อยสิ
ฝากเตือนพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ได้เฮ็ดบัตรพาสปอร์ตรถมานี่ อย่ามาเด็ดขาดพี่น้องเอ้ยนะครับ นะครับ ถ้าบ่ได้เฮ็ดพาสปอร์ตมานี่ จังซี่ล่ะพี่น้อง ได้นอนข้างทางแน่นอนครับ นะครับ <laughs> เพิ่นอารมณ์เสียพี่น้องครับ อารมณ์เสียคิดว่าสิได้ข้ามพี่น้องเอ้ย บ่ได้ข้ามจ้อย ก็เพิ่นดีใจ
นั่งนี่ไหม
ดีใจว่าสิได้ข้ามครับ ต้องจำเป็นได้นอนอีกคืนหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะครับ
เดี๋ยวค่อยเอา
นั่งถ่ากินข้าวพี่น้องนะครับ
ถ้าน้านุ่นดื้อนะ แม่รักนะ มานั่งนี่เลย
ไก่ย่างส้มตำพี่น้องข้างทางพี่น้องครับ
แล้วค่อยไปเอา
นะครับ
เออ เย็น
ฝากเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิกลับบ้านฝั่งลาวนะครับ คิดว่าสิเอารถข้ามพี่น้องเอ้ยนะครับ ต้องเฮ็ดให้มันเรียบร้อยพี่น้องครับ นะครับ เฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังให้เรียบร้อยพี่น้อง คันบ่ซั้นนั้นแล้วบ่ได้ข้ามแน่นอนพี่น้องเอ้ยนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นำครับ ก็เลยว่าเฮ็ดบัตรบ่ได้พี่น้องเอ้ย ก็ต้องรอมื้ออื่นพี่น้องครับ นะครับ นั่งรอถ่ากับข้าวพี่น้องนะครับ สั่งส้มตำ สั่งไก่ย่างพี่น้องครับ เดี๋ยวสิให้ไปเบิ่งไก่ย่างพี่น้องเอ้ยนะครับ
120
คันกลุ่มถีบเลยพี่น้องนะครับ ไป อยากให้ไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อ เอ้ย พี่น้องเอ้ย นะ เบิ่งไก่ย่างพ่อค้าเป็นตากินแฮงเด้พี่น้อง อ๋อ ไก่ย่างละพี่น้องเอ้ย ในระหว่างรอครับ โอ้ ปลาดุกก็เป็นปลาดุกบ้านเฮาเด้อ บ่แม่นปลาดุกแบบ บ่แม่นปลาดุกเลี้ยงเด้พี่น้อง ปลาดุกบ้านเฮานะ นะครับ โอ้ ไก่ย่างวิเชียรครับพี่น้องครับ โอ้ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศพี่น้อง ยามหนาว หนาวแฮงอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยนะครับ
วันนี้ต้อง 10 โมงมา
นั่งรอพี่น้องเอ้ยนะครับ พี่น้องเอ้ย มาละ มาอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายแฮง นี่ปลาดุกน้อยบ้านเฮานี่พี่น้องเอ้ยนะครับ ปลาดุกน้อย ปลาดุกแบบ
อร่อยไหมลูก
บ่แม่นปลาดุกเลี้ยงนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นคอหมูย่างพี่น้อง
หนูจะเอาอะไรหนูบอกแม่
นะครับ นี่ก็เป็นไก่พี่น้องครับ ไก่แบบไก่วิเชียรเนื้อนุ่มๆนะพี่น้องเอ้ยนะครับ อันนี้พี่ส้มตำ อันนี้ตำไทยนะครับ อันนี้จะเป็นลาบ ลาบเนื้อ ของแซ่บพี่น้องครับ นี่มีแต่พี่น้องเฮาเองนะครับ
ห้ามจับนะ เข้าใจไหม
กินนะครับ แต่ว่าอาจจะมื้อนี้หน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ นะครับ เพราะว่ากำลังสิข้ามนะครับ แต่ว่าผิดหวังหน่อยหนึ่ง ว่าตั้งใจว่าสิข้ามมื้อนี้เลยพี่น้อง แต่ว่า
อย่าไปกินนะ
ก็เลยว่ารอมื้ออื่นอีกครับพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวกินก่อนพี่น้องเอ้ยนะครับ
เอานี่ไงลูก กินอันนี้
นะพี่น้อง กินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ยนะครับ ไปแล้ว ลูกชายไปไสเนาะ ลูกชายเข้ากล้องนำ มื้อนี้บ่ได้เข้ากล้องเลย
น้ำหนู
เออ แม่วางไว้ตรงนี้ให้
แม่พี่บอลไปลูก กินลาบพี่น้อง ลาบ กินลาบพี่น้อง แต่ว่า มา
เป็นไรเอ่ย
ครับผม ครับ
อยากกินเลือด
อยากกินเลือด
มาแปลก
เลือดหมู
กินไม่ได้หรอ
ส้มตำนี่
อ๋อ จะกินนี่ใช่ไหม
หมูย่างน่ากินมาก
ตำไทย อันนี้ตำไทยมา
โคราช
อ๋อ
ใช่ เราจะไอเราต้องปิดปาก
ตั้งแต่ตัวสอนมามันก็ปิดเลยนะ เอ๊ะ นอกจากเวลามันลืมเถอะ
ครับ อะไร
BEER เป่าเลย มันก็ปิด สอง
เมารถนะตอนนี้ เหมือนรถยังวิ่งอยู่
โอ้ พี่น้องครับ แล้วอันนี้ตำ เป็นตำไข่เค็มพี่น้องเอ้ยนะครับ น่ากินแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ เดี๋ยวลองชิมให้เบิ่งนะพี่น้องนะ แต่ว่าหน้าตานี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนะ เป็นแบบเป็นตาแซ่บแฮงเนี่ย เดี๋ยวลองชิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง
อ่ะ แล้วหัวเขาล่ะ น่าแทะ
คักเนาะ
จานเป็นไง
ไม่ปล่อย
เอาไปปล่อย
แล้วกรอบ มะละกอก็กรอบ อันนี้หมากถั่วก็มันเป็นแบบกรอบ รสชาติแบบมันเข้ากันเนี่ยนะครับ
พี่ขอกระดาษทิชชู่หน่อย ขอวางคืนนะ
ขอวางคืนด้วย เดี๋ยวปลาดุกนะ เพิ่นกินไปหมดแล้วไม้หนึ่งแล้ว เดี๋ยวลองชิมมองอ่ะ
อร่อยนะ มันจะออกมันๆ เนี่ย
ปลาดุกแบบปลาดุกบ้านเฮานะ มันก็แซ่บนะ
เออ เดี๋ยวตกเก้าอี้
มันเนี่ย พี่บอลยังไม่ได้กินเลยปลาดุก
กินแล้ว
มัน
ใช่ครับ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
น้ำเนี่ย
ครับ ชิมไปแล้วมันอร่อย
มีกั้ง
ครับ
หมดแล้ว
เชื่อไหม ถ้าพี่บอลไม่สั่งให้กินผมไม่ได้กินนะ
แซ่บเหรอ
อร่อยอ่ะ เพราะผมไม่เคยสั่งกินแบบนี้
มันเป็นตำไทย
ส่วนมากตำปลาร้า
ทำไมจะตำเป็นปูปลาร้า ถ้าคนอื่นไม่สั่งให้กินผมก็ไม่ได้กิน แซ่บ น้ำมันแบบ
อะไรครับ
เรื่องเฮ็ดเรื่องหยังเฮ็ดหยังเฮ็ดเด้อ มันใช้ซิมลาวนี่บัว แต่มันจะได้นะ ปัจจุบันที่มีสัญญาณ
นะ
บ้านเจ้ามันใช้ซิมไทยได้ แต่บ้านข่อยมันใช้บ่ได้ เข้าใจบ่ แล้วก็เถียงกัน เถียง
ไม่ได้ก็ไปซื้อ ที่บ้านก็มี เอาพาสปอร์ตไป
ครับ
แต่มันที่สมัครอยู่ที่เด้ มันเสียเงิน
ซื้อให้เขาสมัครฟรี ราคาเท่าไหร่ 100
ทั้งหมดนะ
ถ้าจะซื้อแบบเติมเงินใส่
ถ้าไปฝั่งลาวต้องเปลี่ยนซิม ลองเลย
120 บาท
ใส่ซิม ใส่ซิมลาว
อร่อยไหมครับ
มันเป็นลาบสุกเนาะ
มันตกเก้าอี้
พี่น้องครับ หลังจากที่เฮากินข้าวเรียบร้อยพี่น้องครับ กะทีนี้สิเดินทางไปหาห้องพักได้พี่น้อง แล้วกะไปหาหม่องเที่ยว แล้วกะไปหาหม่องพักพี่น้อง